โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะฟังคำพูดอแวกของอแวกบับตดา คำพูดอแวกนี้พูดโดยอแวกบับตดาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หัวข้อของเมอร์ลีในวันนี้ก็คือ หนทางง่ายๆ ที่จะเอาใจผู้ประทานพร วันนี้พ่อผู้ประทานพร ยินดีอยู่กับการได้เห็นลูกๆของท่านผู้ที่ได้รับพร ลูกๆทั้งหลายของพ่อผู้ประทานพร ได้รับพร แต่พวกเขานั้นต่างลำดับกัน บาบานั้นประทานพรให้กับลูกๆทั้งหลาย แต่ทุกคนนั้นก็ยังต่างลำดับกัน ทำไมเขาต่างลำดับกัน บาบาก็อธิบายต่อ ผู้ประทานพรนั้น ผู้ประทานพรได้ให้พรเต็มๆอาภรณ์กับลูกๆทั้งหลาย ดังนั้นทำไมล่ะ จึงมีอันดับอยู่ บาบานั้น อยากจะเห็นว่าทำไมเมื่อท่านนั้นให้อาพออาภรณ์ที่เต็มไปด้วยพรกับลูกๆแล้วทำไมจึงมีอันดับหรือต่างลำดับก่อน ผู้ประทานพรนั้นไม่ได้ทำให้มันต่างลำดับกันในการให้กับทุกคน ผู้ประทานพรไม่ได้ทำมันให้มันต่างลำดับกันในการให้กับทุกคน เพราะท่านนั้นมีพรอันไม่มีขีดจำกัด เมื่อมันเป็นคลังสมบัติที่เปิดแล้ว ลูกสามารถเอามากมายเท่าที่ลูกต้องการได้ มันเป็นอิสรภาพในการที่จะเอาเท่าที่เราต้องการ แล้วบาบานั้นมีสมบัติอันไม่มีขีดจำกัดที่จะให้เราเอา จากสมบัติที่เปิดเช่นนั้น ลูกบางคนนั้นกลับมาเต็มไปด้วยพรทั้งหลาย ในขณะที่อีกคนนั้นเต็มตามกำลังของเขา มันเป็นรูปแบบของพระเจ้าที่ไร้เดียงสาผู้ประทานพร ผู้ที่ให้อาภรณ์ที่เต็มเต็มมากที่สุด มันเป็นรูปของพระเจ้าที่ไร้เดียงสาที่ให้พร แล้วก็ให้พรที่เต็มเต็มอาภรณ์กับลูกๆ ลูกได้รับการบอกในตอนต้นๆเช่นกันถึงผู้ประทาน ผู้ประทานพร และผู้ประทานโชค ในเมอรีอาทิตย์สุดท้ายเราได้ยิน ลูกนั้นสามารถที่จะ เอาใจผู้ประทานพรได้อย่างไร วันนี้นั้น บาบา ได้แสดงวิธีการให้กับเราเห็นว่าเราจะเอาใจผู้ประทานพรได้อย่างไร นอกจากทั้งสามนี้แล้ว มันเป็นรูปแบบของผู้ประทานพรที่ถูกกล่าวว่าเป็นรูปแบบของพระเจ้าที่ไร้เดียงสา บาบานั้น รูปแบบที่สมบูรณ์ของท่านคือผู้ประทานพร และเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสาที่สุด เพราะว่าผู้ประทานพรนั้น ได้รับความยินดีได้อย่างรวดเร็ว มันไม่ได้ใช้ เวลาเลยในการที่จะเอาใจผู้ประทานพร และมันง่ายดายและก็รวดเร็วด้วย เมื่อลูกรู้หนทางที่จะเอาใจพระเจ้าแล้ว ต่อมามันก็ง่ายดายที่จะได้รับความสำเร็จ นั่นก็คือ ให้อาภรณ์ของลูกเติมเต็มไปด้วยพร พระเจ้ายินดีแน่นอน ท่านก็จะเติมอาภรณ์ให้กับเรา ด้วยพรทั้งหมด ในโลกไม่มีใคร ที่สามารถบอกใครว่าจะเอาใจใครได้อย่างไร กับบาบาแล้วบอกเรา ว่าเราจะเอาใจบาบาได้อย่างไร ลูกรู้ไหมถึงหนทางง่ายดายที่จะเอาใจผู้ประทานพร ท่านนั้นรักใครมากที่สุด ท่านจะ ท่านรักใครมากที่สุดแล้วเราจะเอาใจท่านอย่างไร ท่านรักคำว่าหนึ่งมากที่สุด บาบาพูด คำว่าหนึ่งมากที่สุด ลูกผู้ที่ได้เต็มไปด้วยศรัทธาต่อผู้เดียว เอกรัตตา เป็นภาษาฮินดี เอกก็หมายถึงหนึ่ง รัตตาหมายถึงเต็มไปด้วยความศรัทธา ลูกผู้ที่เต็มไปด้วยศรัทธาต่อผู้เดียวจากตอนต้นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ จะได้รับความรักอย่างลึกล้ำจากผู้ประทานพร การอยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาต่อผู้เดียวนั้นไม่ใช่ในเรื่องของความบริสุทธิ์ ไม่ใช่เรื่อง กล่าวถึงความบริสุทธิ์ว่าการเต็มไปด้วยศรัทธาต่อผู้เดียวแล้วจะหมายถึงความบริสุทธิ์ แต่ในเรื่องของทุกความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ มีใครอื่นใดอยู่ในความคิดของลูกหรือแม้ในความฝันของลูก การอยู่อย่างเต็มไปด้วยความศรัทธาต่อผู้เดียวก็หมายถึงการมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นอยู่ในทัศนคติของลูก อันที่สอง ลูกได้ทำการสาบานอย่างเหนียวแน่น อยู่เสมอในการที่จะมาเป็นของผู้เดียวและไม่มีใครอื่นใด ลูกบางคนนั้นฉลาดมาก ในการอยู่อย่างเต็มไปด้วยศรัทธาต่อผู้เดียว และความฉลาดนั้นเป็นความฉลาดอะไร พวกเขานั้นถ่ายทอดสิ่งที่อ่อนหวานให้กับพ่อ แล้วเขาพูดอะไร ฉันนั้นมีความสัมพันธ์หลักๆอยู่กับพ่อ ครู และสัตกุรูกับท่าน อย่างไรก็ตาม เพราะการอยู่อย่างเป็นมนุษย์เป็นคน เพราะการเคลื่อนไหวไปในโลกที่มีตัวตน แน่นอน ฉันต้องการเพื่อนที่มีตัวตนสำหรับความร่วมมือของพวกเขา นี่คือลูกที่ฉลาดที่ถ่ายทอด พูดกับบาบา เขามีความสัมพันธ์หลักๆอยู่กับพ่อครูและสัตกุรูแล้ว แต่ในโลกที่มีตัวตนนี้ ฉันก็ยังต้องการเพื่อนที่มีตัวตนอยู่ ฉันต้องการเพื่อนที่มีตัวตนทำไม บาบาบอกว่า ลูกๆให้อะไรกับบอก ฉันแน่นอนต้องการเพื่อนที่มีตัวตน เพื่อความร่วมมือเขา เพื่องานรับใช้ของเขา เพื่อคำแนะนำของเขา ในรูปแบบที่มีตัวตน พ่อนั้นไร้ตัวตน และละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้น ก็เป็นเพื่อนร่วมงานรับใช้ ท่านไม่ใช่สิ่งอื่นใด บาบาก็บอกว่า ลูกๆนั้น ฉลาดในการที่จะบอกบาบา ฉันยังต้องการเพื่อนที่มีตัวตนเพื่อความร่วมมือการรับใช้ของเขาในหนทางเช่นนี้ บาบานั้นไร้ตัวตน นะฮะละเอียดอ่อน บาบานั้นจะบอกลูกถึงการขยายความของบทเรียน เอ็กซ์ หนึ่ง อีกเวลาหนึ่ง บัพดาดารู้จากลูกๆ ถึงการกระทำที่สูงส่งของลูกๆทั้งหลายเช่นเดียวกับเกมของความฉลาดของพวกเขา บัพดาดานั้น รู้สึกนะฮะรู้เรื่องของการกระทำที่สูงส่งของลูกๆเช่นเดียวกับเกมอันฉลาดของพวกเขาทั้งหมด บัพดาดานั้นมีผล ทั้งหมดหลายสิ่งในความฉลาดของลูกนั้นได้สะสมด้วยเช่นกัน ลูกบอกบาบาถึงสิ่งใหม่ๆ ท่านนั้นได้ยินสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ บัพดาดานั้นไม่ได้กล่าวชื่อใดๆ และดังนั้นลูกก็คิด บัพดาดานั้นไม่ได้รู้สึกตัวถึงสิ่งอื่นใด อย่างไรก็ตาม ท่านนั้นได้ให้โอกาสกับลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พ่อคิดลูกๆนั้นจริงๆแล้วไร้เดียงสาในการที่จะมีความเข้าใจอย่างแท้จริง บาบารู้ ทุกสิ่ง ดังนั้นบาบาพูดว่า บางครั้งนั้น บาบานั้นไร้เดียงสา และบาบาก็พยายามที่จะเล่นเกมฉลาดบาบาบอกว่าพ่อคิด ลูกๆนั้นจริงๆแล้วไร้เดียงสาในการที่จะมีความเข้าใจอย่างแท้จริง ดังนั้นอย่าได้มาเป็นผู้ที่ไร้เดียงสาเช่นนั้นอัจฉะ บาบานั้นได้บอกลูกๆถึง บาบาได้บอกลูกๆทั้งหลายถึงหนทางง่ายๆที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างง่ายๆและก็สม่ำเสมอ บาบาได้บอกลูกๆทั้งหลายถึงหนทางง่ายๆที่จะเดินหน้าอย่างง่ายๆและก็ตลอดเวลา อัจฉะ ถึง ลูกๆโยคีที่ง่ายดายผู้ที่ใช้วิธีการเหล่านี้อย่างต่อเนื่องและได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย ถึงลูกๆที่เต็มและได้รับพร ผู้ที่ มีพรจากผู้ประทานพรตลอดเวลาถึงผู้ที่ใส่บทเรียนของคำว่า X หรือหนึ่งนั้นเข้าไปสู่รูปแบบที่มีตัวตน ถึงผู้ที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้ที่ปรากฏตัวอยู่ในรูปแบบที่มีตัวตนตลอดเวลา กับการเป็นเพื่อนของผู้ที่ไร้ตัวตนได้ตลอดเวลาและพ่อผู้ที่ละเอียดอ่อนถึงลูกๆที่ได้รับพรตลอดเวลาเช่นนั้นด้วยความรักการจดจำและนึกถึงและขอนามัสเสจากบัพดาดาผู้ประทานผู้ประทานโชคและผู้ประทานพร พรของบาบาสำหรับลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยพลังและใช้พลังของการจับของลูกที่จะจับสันสกาดั้งเดิมของลูกแล้วจงมาเป็นรูปแบบนั้นซ้ำขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังแล้วใช้พลังการจับของลูกที่จะจับสันสกาดั้งเดิมของลูกแล้วมาเป็นรูปแบบนั้น พื้นแผนหลักของการเพียรพยายามคือพลังของการจับ วิทยาศาสตร์สามารถจับเสียงได้มากมายก่อนล่วงหน้า ในทำนองเดียวกันให้ใช้พลังความเงียบของลูกที่จะจับสันสกาดั้งเดิมอันสูงส่งของลูก สำหรับสิ่งนี้แล้ว ให้มีสำนึกรู้อยู่ตลอดเวลา ฉันนั้นเคยเป็นเช่นนั้นแล้วฉันก็กำลังเป็นเช่นนั้น ลูกนั้น จับสันสกาเหล่านั้นได้มากเท่าไหร่ ลูกก็จะมาเป็นรูปแบบนั้นได้มากตามนั้น สิ่งเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วนั้น จะได้รับประสบการณ์อย่างชัดเจน ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องเมื่อวานนี้ เพียงเท่านี้เมื่อลูกนั้นสร้างสำนึกรู้ของลูกให้สูงส่งเช่นนั้นและชัดเจนลูกก็จะกลับมาเต็มไปด้วยพลังได้ คติพจน์ในวันนี้ ลมหายใจของชีวิตบรามินคือความสุข ถ้าแม้นลูกถอดร่างของลูกไป อย่าได้สูญเสียความสุขของลูก ซ้ำ ลมหายใจของชีวิตบรามินคือความสุข ถ้าแม้นลูกนั้นจะถอดร่างหรือทิ้งร่างของลูกไปอย่าได้สูญเสียความสุขของลูก เพราะว่าเรานั้น เรามั่นใจว่า เรานั้นแสดงการกระทำที่สูงส่ง แม้นจะออกจากร่างไป เราก็จะไม่สามารถที่จะ สามารถที่จะได้รับ ร่างใหม่ที่สวยงามในอนาคตผู้คนในโลกนั้น ไม่สามารถที่จะคงความสุข เมื่อเขาจะต้องลาออกจากร่างเพราะว่าเขา ไม่ได้มีความมั่นใจในเรื่องว่าเขาจะได้รับอะไรในอนาคตเพราะเขาก็ไม่รู้ ว่าเขานั้น จะไปอยู่ในโลกที่ดีหรือไม่นะเขาก็กลัวเขาก็สูญเสียความสุขไปแต่บาบาพูดว่า ชีวิตบรามินนั้น เพราะเขาแสดงการกระทำที่สูงส่ง มีความสุขก็จะอยู่กับเขาตลอดเวลาด้วยอัจฉะ โอมชานติ